ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอ มีดเหล็ก บาเลื่อยยนต์เยอรมันนะฮะเล่มนี้เป็นบาเลื่อยยนต์เยอรมันนะครับ นี่ให้ดูลายก่อนครับ ให้ดูลาย
ซูมเข้าไปใกล้ๆค่ะ
ซูมมาซูมมาซูมมาฮะเป็นตั้งอันนี้ตั้งใจนะครับ ตั้งใจให้ลายติดกระพี้เพราะว่าถ้าลายติดกระพี้มันจะสวยมันออกขาวตัดแดงนะครับ
ไม่ไม่ใช่สีส้มเหรอ
เออเออเออนะเออนะ
<laughs>
<laughs> ขาวตัดส้มก็ได้
เหรอ
<laughs> อ่านะครับ เป็นทรงนี้
มีดพกสวยงามเนาะ
เป็น เป็นมีดลักษณะของมีดพกสวยงามนะครับผม เป็นงานชุบแข็งทั้งใบนะครับ แข็งอันนี้เล่มนี้เป็นงานชุบแข็งทั้งใบ ใบมีดจะยาวอยู่ที่ สี่จุดแปด นิ้วนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้ว ด้ามยาวอยู่ที่ สี่จุดสาม สันหนาที่ สี่จุดห้า นะครับ สันหนาที่ สี่จุดห้า มิลนะฮะเล่มนี้
ราคาค่ะ
ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาท เท่าเดิมครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ
สวยงามมากนะคะ มีเล่มเดียวใช่ไหมคะ
มีเล่มเดียวครับ
ค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ
นี่นะครับ สวย สวยงาม เออเจ้านึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อีกทีหนึ่ง
อ้าวอ้าวอ้าวลืมอะไรลืมอะไร
อ่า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 
มดกัดเหรอคะ
มดกัดเลยดิโอ้ย
<laughs> ถ่ายถ่ายต้นไม้แล้วเป็นอย่างเงี้ยนะ
นะฮะ
<laughs>
เดี๋ยวจะหาว่าไม่คม เรื่องคมผมรับประกันได้ทุกเล่มนะครับผม เรื่องคมได้ทุกเล่ม มาเล่มต่อไป มีอีกหนึ่งเล่มนะครับ
อันนี้มีสองเล่มเหรอคะ
ครับวันนี้มีสองเล่ม
ค่ะ
สำหรับเล่มนี้เป็นงานเขากวางนะครับ เหล็ก เอ็น หกเก้าห้า ไม่เป็นสนิมนะครับ ผมพร้อมฝัก ใบยาวที่ สามจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ใบยาวที่
โอ โอขา ช่างโอขา วันนี้ไม่ต้องวัดเลยเหรอ
ไม่ต้องวัด ใบยาวที่ สามจุดเจ็ด นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ด้ามยาวอยู่ที่ สี่ นิ้ว สันหนาที่ สี่ มิล แค่สองเล่มจำได้
อ๋อ กินกินโอเมก้าสามมา
<laughs> ครับ กินโอเมก้าสามมาเมื่อเช้า
อืมความจำดี
นะครับ ปิดท้ายด้วยเขาควายนะครับผม เล่มนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท
อืมอืมค่ะ
อ่า ราคาก็จำได้ เรื่องคมครับ รับประกันให้ทุกเล่มนะครับผม งานรับประกันคมทุกเล่ม
สวยมาก ด้ามสวยค่ะเล่มเนี้ย เต็มไม้เต็มมือนะคะดู
มีดก็จะอยู่ประมาณในฝ่ามือนะครับ โอ้โห
อืม
มือสวยจังเลย
ถ้าท่านที่ชอบขนาดนี้นะคะ
อ่า ท่านที่ว่าท่านไหนที่ชอบมีดเล็กๆ
ค่ะ
ใส่กระเป๋านะครับ
อืม สวย
ถ้าใส่กระเป๋า อ่า มันติดที่พก ตัวนี้เอาออกได้นะครับ
อ่ะทำยังไงล่ะคะ ทำยังไง
สามารถเอาออกได้
อ๋อ
เอาออกแล้วก็
แกะยังไงคะเนี่ย อ๋อมันเป็นอย่างนี้นะคะ
เอา มันเป็นน็อตครับ เป็นน็อต น็อตยึด
ค่ะ
เอาออกแล้วก็ต้อง ต้อง ต้องหาอะไรมายึดแทน
อืม
หรือว่าจะเอาน็อตของมันใส่ไปแทนแทนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ
อืมค่ะ โอเค
โอเคครับ มีสองเล่มนะครับสำหรับวันนี้ ก็ท่านไหนที่ชอบก็กดโทรมาก่อนเลยครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่แน่ๆกดโทรมาก่อนครับ ได้แน่นอนครับ ผมกราบสวัสดีครับ